Welcome back to RAH AUTo Garage วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนมาดำดิ่งลงไปในหนึ่งในฮอตแฮทช์ที่เร้าใจที่สุดของปี นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Toyota GR Corolla รถยนต์ที่เกิดมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนรักความแรงและการควบคุมแบบสปอร์ตอย่างแท้จริง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้ปรับปรุงตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก อัปเกรดสมรรถนะแก้ไขจุดเล็กจุดน้อยในห้องโดยสาร ไปจนถึงการตั้งราคาที่มีความสมเหตุสมผลมากขึ้น วันนี้เราจะเล่าให้คุณฟังแบบละเอียดทุกมุม เพื่อให้คุณเห็นชัดว่าทำไม GR Corolla ถึงเป็นรถที่โดดเด่นขนาดนี้ ความรู้สึกแรกที่ได้เห็น GR Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า คือความดุดันที่ชัดเจนตั้งแต่ระยะไกล ตัวรถมีทรงกว้างมีกล้ามเนื้อมีซุ้มล้อที่โป่งออกและมีช่องดักลมที่ไม่ใช่แค่ทำสวยแต่ใช้งานจริง Toyota ออกแบบด้านหน้าใหม่ให้ดูคมกว่าเดิม กระจังหน้าถูกขยายให้กว้างขึ้นเพื่อส่งอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดถูกปรับให้มีลายที่เฉียบและมีเอกลักษณ์ ด้านหน้าทั้งหมดให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งแรลลี่ที่ถูกปล่อยให้วิ่งบนถนนจริง ฝากระโปรงที่นูนขึ้นไม่ได้มาเพื่อโชว์ แต่มันบอกให้รู้ว่ามีพลังอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้ กันชนและลิ้นหน้าออกแบบใหม่เพื่อให้ลมไหลผ่านได้ดีขึ้น เสริมแรงกดให้มั่นคงเวลาขับเร็ว เมื่อมองด้านข้าง GR Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยิ่งเห็นชัดว่ารถคันนี้ไม่ได้มาเล่นๆซุ้มล้อที่กว้างขึ้นไม่ได้มีไว้เพื่อความเท่ แต่เพื่อรองรับล้อที่ใหญ่ขึ้นและยางที่ยึดเกาะได้ดีขึ้น ช่วยลดการลื่นไถลเวลาทะยานออกตัวอย่างแรง สเกิร์ตด้านข้างถูกปรับใหม่เล็กน้อยเพื่อให้ตัวรถดูเตี้ยและเกาะถนนมากขึ้น แม้แต่กระจกมองข้างก็ถูกออกแบบใหม่ให้ลู่ลมมากกว่าเดิม ลดเสียงลมและลดแรงต้าน Toyota ให้ความสำคัญกับทุกเส้นทุกมุมเพื่อให้ได้สมรรถนะที่ดีที่สุด ภาพรวมด้านข้างเต็มไปด้วยความสปอร์ตแบบเต็มตัว ด้านหลังของ GR Corolla ก็ยังคงความโหดเหนียวไม่แพ้ด้านอื่นๆ จุดเด่นที่สุดคือท่อไอเสียแบบ สาม ปลายที่สร้างเสียงคำรามลั่นตั้งแต่สตาร์ทเครื่อง รุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้ปรับจูนเสียงให้ดุขึ้นกว่าเดิม ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในการแข่งจริง ดิฟฟิวเซอร์ด้านล่างออกแบบใหม่ให้ช่วยรีดลมและเพิ่มเสถียรภาพ ไฟท้ายเลดปรับลวดลายใหม่ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น สปอยเลอร์ท้ายก็ใหญ่ขึ้นอย่างพอดีเพื่อเพิ่มแรงกดโดยไม่ทำให้รถดูเยอะจนเกินไป ภายนอกทั้งหมดของ GR Corolla สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่า Toyota ต้องการสร้างรถที่มีจุดประสงค์ ไม่ใช่แค่สวยแต่ต้องทำงานได้จริงในสนาม ต่อไปคือหัวใจสำคัญของรถคันนี้นั่นคือสมรรถนะใต้ฝากระโปรง คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ สาม สูบ จี สิบหก อี จี ที เอส ที่เป็นซิกเนเจอร์ของรุ่น GR Corolla แม้กำลังแรงยังคงอยู่ที่ระดับประมาณ สามร้อย แรงม้าเหมือนเดิมแต่การปรับจูนของปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้การตอบสนองดีขึ้นเร็วขึ้น และรู้สึกดิบขึ้นเล็กน้อย แรงบิดในรอบกลางดีขึ้นทำให้เวลาเร่งแซงหรือไต่โค้งรู้สึกมีพลังแบบต่อเนื่อง ขับสนุกขึ้นกว่าเดิมแบบสัมผัสได้ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ GR Four ยังคงเป็นไฮไลท์ใหญ่สามารถปรับแรงบิดหน้าหลังได้หลายโหมด ทั้ง หกสิบต่อ สี่สิบ ที่สมดุล ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ที่นิ่ง และ สามสิบต่อ เจ็ดสิบ สำหรับคนที่อยากได้ feel ท้ายดุๆเหมือนขับรถแข่งระบบนี้ทำให้ GR Corolla กลายเป็นรถที่เอาอยู่ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเข้าโค้งแรงๆวิ่งทางลาดหรือขับบนถนนลื่นช่วงล่างปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกปรับให้เกาะถนนดีขึ้นแต่ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปขับในเมืองก็ยังสบายกว่ารุ่นก่อนพอสมควร การบังคับพวงมาลัยคมขึ้น feedback ดีขึ้นเข้าโค้งรู้สึกมั่นใจและพร้อมจะพาตัวรถไปในทิศทางที่คุณต้องการ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ยังอยู่ในระดับต้นๆของคลาสเพียงแค่เหยียบคันเร่ง GR Corolla ก็พร้อมดีดตัวออกไปทันทีเกียร์ธรรมดา หก สปีดยังคงเป็นจุดขายใหญ่ Toyota รู้ดีว่าคนรักรถสปอร์ตต้องการการควบคุมแบบดิบๆเกียร์ถูกปรับให้เข้าได้แม่นขึ้น นุ่มขึ้นแต่ยังมีความรู้สึกของรถสปอร์ตเต็มเปี่ยม คลัตช์เบาลงเล็กน้อยทำให้ขับในเมืองง่ายขึ้นแต่ยังมีเอกลักษณ์ของความสปอร์ตอยู่ครบ เครื่องยนต์ช่วงล่างพวงมาลัยและเกียร์ทั้งหมดประสานกันจนกลายเป็นประสบการณ์ขับขี่ที่ตื่นเต้นทุกวินาที ภายในห้องโดยสาร GR Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกปรับให้ดีขึ้นทั้งความพรีเมียมและ feeling แบบรถแรง เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับเบาะสปอร์ตลาย GR ที่โอบกระชับตัวผู้ขับได้ดีขึ้น รองรับเวลาขับในทางโค้งหนักๆได้ยอดเยี่ยมวัสดุของเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้ทนทานและสัมผัสดีขึ้น การเดินด้ายทั้งหมดดูละเอียดและให้ความรู้สึกแพงขึ้น พูดได้ว่ามีทั้งความสปอร์ตและความสบายในเวลาเดียวกัน พวงมาลัยหุ้มหนังแบบหนาจับถนัดมือพร้อมโลโก้ GR สีแดงตรงกลางทำให้รู้สึกเหมือนกำลังควบคุมรถแข่ง race โดยตรง มาตรวัดดิจิทัลมีกราฟิกใหม่ลื่นไหลกว่าเดิมภายในแสดงค่าต่างๆที่จำเป็นสำหรับคนรักความแรงเช่นแรง boost การกระจายแรงบิดและโหมดการขับขี่ต่างๆหน้าจอ Infotainment ก็เร็วขึ้น ลื่นขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงลำโพงคมชัดขึ้น และการควบคุมระบบปรับอากาศยังคงใช้งานง่ายแบบปุ่มกดจริง ไม่ต้องกดหลายชั้นในจอ พื้นที่เบาะหลังยังคงขนาดกระทัดรัดตามสไตล์รถแฮชแรงๆแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ยังใช้งานได้จริง จะไปเที่ยวซื้อของหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังตอบโจทย์ นี่คือสิ่งที่ทำให้ GR Corolla เป็นรถที่รวมทั้งความแรงและความใช้สอยเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ มาพูดถึงราคา Toyota ตั้งราคา GR Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ในระดับที่คุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ให้มา ราคาประมาณช่วงกลาง สามหมื่น ดอลลาร์ และอาจไปถึงต้น สี่หมื่น ดอลลาร์ตามออปชั่นถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับแรงม้า ระบบขับสี่เกียร์ธรรมดาชุดแต่งสปอร์ตและความทนทานสไตล์ Toyota เมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายรุ่น GR Corolla คือรถที่ให้ความแรงที่จับต้องได้ และยังมีความคุ้มค่าที่เด่นชัด โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Toyota GR Corolla คือรถที่สร้างมาเพื่อคนที่ต้องการความเร้าใจในการขับ ทุกอย่างตั้งแต่รูปลักษณ์ภายในไปจนถึงระบบขับเคลื่อนล้วนสะท้อน ดี เอ็น เอ มอเตอร์สปอร์ตของ Toyota อย่างชัดเจนเป็นรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่อยู่ในสไตล์ที่พร้อมซิ่งได้ทุกเวลา ถ้าคุณกำลังมองหารถแรงที่ขับสนุก มีสมดุลและมีความคุ้มค่า GR Corolla คันนี้ควรอยู่ในอันดับต้นๆของลิสต์อย่างไม่ต้องสงสัย ขอบคุณที่รับชม RAH Auto Garage ถ้าชอบรีวิวลึกๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปรถใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันในคลิปหน้า